ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr.Tai ครับ วันนี้เรามาสุ่มหมัดกันนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมเติมเพชรไปเติมเงินไปห้าร้อยบาท เดี๋ยวขอรับ รับเพชร รับของก่อน เดี๋ยวเราจะสุ่มกันฮะ เป็นหมัด น่าจะเป็นหมัดนารุโตะ ได้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย สกิดปืน ภาพอาจจะแหลกหน่อยนะฮะ พอดีโน้ตบุ๊ก ผมใช้โน้ตบุ๊กในการอัดจอนะฮะ ก็กากหน่อย พอถูๆไทยๆไปได้ อืม ไม่ค่อยอยากรับเลย แต่รับก็ดี ไหนดูเพชรสิ อุ้ย สองพันแล้วฮะ สองพันแล้วฮะ มา หมัดคาถานินจานะฮะ อันนี้ผมสุ่มไปแล้วนะฮะ ได้มาหนึ่งลูกแก้ว เดี๋ยวเราสุ่มกันเลย เกลือฮะ โอ้ย แหลกมาก แหลกมาก แหลกแบบแหลกมากๆเลย อ่า ได้มาอีกหนึ่งลูกนะฮะ สุ่มต่อ สุ่มต่อ โอ้ย โอ้ย เมาส์ เมาส์ เออ สุ่มต่อฮะ โอ้ย ได้หน้ากากมานะฮะ หน้ากากอะไรไม่รู้ สุ่มต่อ ชาติไหนผมจะได้เนี่ย โอ้ย เวอร์ละ งบผมเหลือเท่านี้แหละ โอ้ย โอ้ย นิดเดียวอีกนิดเดียว เนี่ยอีกนิดเดียวเอง ตังค์ผมหมดแล้วอ่ะตอนเนี้ย อ้าว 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 ฮะ ฮะ แบบนี้ก็ได้เหรอ ลูกแก้วก็ต้องได้ โอ้ย โอ้ แบบนี้พี่ชอบ แบบนี้พี่ชอบเลยหนู โอ้ย ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้ย เวอร์ เวอร์จัด เวอร์จัด โอ้ย มาแล้ว โอ้โหย โอ้ย มันหมัดอะไรนะ หมัดอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยว หมัดคาถานินจานะฮะ หมัดคาถานินจา ประมาณนี้เลย เหมือนหมัดสายฟ้า แบบสายฟ้าจริงๆอ่ะ อ่ะ ไหนๆเพชรก็เหลือละ ลองเข้าไปดูในนี้ก่อน ร้านค้า ของมือ มัน ยังไงอ่ะ ชุดนี้ก็น่าสนนะ เฮ้ย แต่เมื่อกี้เวอร์จริง กดทีเดียวแล้วได้เลย เออ โคตรเวอร์ เฮ้ย จัดอ่ะ โอ้ย ตกใจเลยนะ เมาส์ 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 ตายละ โอเค ก็เรามาสุ่มหมัดเฉยๆนะฮะ ก็ภาพอาจจะแหลกๆหน่อยนะฮะ โอเค งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณครับ